เพราะทุกวันนี้ช่างโกงกันเยอะ พี่มีวิธีการแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับในการเลือกช่าง
อ่าใช่ครับ
ถ้าเราไม่แบบไม่ได้เลือกช่างหมูอะ
ไปดูหน้างานจริง
ไปดูเออนะ
น่าจะปลอดภัยที่สุด
จริงๆผมว่าดูหลายๆเจ้าก่อนอันดับแรกแล้วก็ดูเจ้าที่คิดว่าเราถูกใจสักสามสี่เจ้าเราก็ลองหาที่ไปดูหน้างานเขาทีละเจ้า
ค่ะ
ครับว่าถูกใจแบบไหนแล้วก็ดูผลงานที่ผ่านมาของเขาครับผม
แล้วเรื่องราคามีผลไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ ก็ดูให้มันเหมาะสมกับราคาแต่อย่างช่างหมูเงี้ยผมลองไปถามมาหลายเจ้าเขาเขาถูกกว่าเจ้าอื่นค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าผลงานเขาผมไปดูว่าผลงานเขาจะดีกว่าคนอื่น
ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องบ้านแล้วก็เรื่องช่างนะคะ วันนี้นะคะน้องเอ๋พาท่านผู้ชมมาจังหวัดนนทบุรีนะคะ พามาชมบ้านสองชั้นนะคะ Contemporary สวยๆค่ะ หลังนี้มีถึงสี่ห้องนอนนะคะสองห้องน้ำค่ะ รายละเอียดราคาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับช่างกันเลยค่ะ ไปค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก่อนที่จะไปพูดคุยกับช่างนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับพี่เจ้าของบ้านก่อนดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งสองท่านชื่ออะไรบ้างคะ
เติ้ลครับ
คุณเติ้ล
ชื่อบุ๋มบุ๋มค่ะ
คุณบุ๋มกับคุณเติ้ลนะคะ หนูสอบถามหน่อย หลังสวยๆแบบนี้ค่ะ ได้ช่างที่ไหนมาสร้างคะ
ช่างหมูครับผม
แล้วเป็นไงบ้าง ช่างหมูผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ดีเลยครับโอเคเลยครับ สมราคาครับ
สมราคา
ดีกว่าราคาอีกครับ
ดีกว่าราคาอีกนะคะ
<laughs> ใช่
สวยๆแบบนี้หนูถามหน่อย ไอเดียในการออกแบบบ้านใครเป็นคนออกแบบคะ
ช่วยกันครับแต่ว่าก็เขียนว่าอยากได้ห้องแบบไหนอะไรยังไงเสร็จแล้วก็ส่งไปให้ช่างหมูเขาออกแบบอีกทีหนึ่งอะครับ
ค่ะ แล้วเป็นไงบ้างคะคุณบุ๋มประทับใจแบบช่างหมูแค่ไหน
ประทับใจค่ะ โทรไปก็รับตลอดเลยค่ะ ตรงไหนบกพร่องก็แก้ไขให้เลยค่ะ
ค่ะ แล้ววิธีการเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโทนสีหรือว่าออกแบบสเก็ตของตัวบ้านเนี่ย ใครเป็นคนแบบออกไอเดีย
ช่วยกันนะครับ
ช่วยกัน
ช่วยกันดูครับก็เลือกเอาที่ถูกใจทั้งคู่ครับ
ค่ะ หนูถามหน่อยค่ะ ตามแบบราคาเท่าไหร่ แล้วจบสวยๆแบบนี้ราคาจบที่เท่าไหร่คะ
สองจุดเก้าเก้าค่ะ
<laughs> ตามแบบเท่าไหร่นะ สองจุดเจ็ดแต่ว่าอ่าแล้วก็เพิ่มนู่นเพิ่มนี่เพิ่มกระเบื้องก็สองเก้าเก้าครับ
สอง ค่ะ หนูถามหน่อยอย่างหลังตรงนี้ค่ะ อยู่ที่นนทบุรี มีการตอกเข็มด้วยไหมคะ
ต่อครับไอเป็นเข็มเจาะครับ
เข็มเจาะ ลึกเท่าไหร่คะอย่างนี้
สิบหกสิบเจ็ดเมตรครับประมาณครับ
ค่ะอย่างอิฐล่ะคะ เขาให้เป็นอิฐอะไรคะ
เป็นอิฐมอนครับ
อิฐมอน โอ้โห สวยครบขนาดนี้แล้ว หนูอยากชมด้านในแล้ว พาชมได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ไปกันเลยค่ะ สำหรับหลังนี้นะคะ หนู หนูถามหน่อย ก่อนหน้านี้ พี่มีบ้านอยู่แล้วหรือยังคะ
มีแล้วครับก็มีอยู่หลังเนี้ยครับใกล้ๆติดกันเลยอะครับ
ค่ะ แล้วทำไมถึงสร้างหลังนี้ขึ้นมาคะ
พอดีว่ามีลูกครับต้องแยกครอบครัวครับก็เลยว่าสร้างเพิ่มดีกว่าครับมีที่อยู่ข้างๆพอดี
ค่ะ แล้วหนูถามหน่อย แล้วแบบไปเจอช่างหมูมาได้ไงถึงมาสร้างหลังนี้คะ
เออผมดูตาม Facebook อะครับตอนแรกก็ดูอยู่หลายที่ครับทีนี้ก็เลยลองไปดูผลงานของแต่ละที่ก็ช่างหมูถูกใจสุดอะครับ
ค่ะ โอ้ ถูกใจช่างหมูสุดแล้ว
<laughs> ครับผม
ทำตรงปกไหมคะ
ตรงครับ
ตรงปกเลยนะคะสำหรับด้านนอกเนาะ
ครับ
ตอนแรกเนี่ยเราจะเห็นแบบโดยปกติทุกๆหลังจะเป็นฟุตบาทรอบบ้าน แต่หลังนี้มีการอัปเกรดเพิ่มเติม
อ่าครับ ก็คือมีปูกระเบื้องแล้วก็เทพื้นเอ่อ อย่างเขาให้หนึ่งเมตรผมก็เทมาประมาณเมตรห้าสิบ
ค่ะ
แล้วก็ข้างหลังกับข้างๆก็คือเทเต็มชิดกำแพงไปเลยครับ
อ๋อค่ะโทนสีสวยมากเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหินกราบโชว์ก็คือ เขาเรียกว่าจัดเต็มเลย
<laughs> ครับผม
ค่ะ มีบัวด้วย
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
นี่ขึ้นมาด้านบนค่ะแล้วด้านบนเนี่ยหนูเห็นพื้นระเบียงเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นเลยก็คือเป็นไซส์ใหญ่เลย
อ่าครับผม
ค่ะ อย่างนี้แบบเลือกวิธีการเลือกเราเลือกไงให้แบบเข้ากับตัวบ้านเราที่สุดค่ะไลฟ์สไตล์ในการเลือกค่ะ
กระเบื้องก็อยากให้เป็นโทนแบบ สกปรกยากหน่อยก็เป็นเทาๆอะครับทีนี้ก็เลยมันเลือกกระเบื้องให้มัน match กัน ก็ส่วนใหญ่ก็จะชอบลายหินครับให้มันเข้ากับเสาให้มันเข้ากับอะไรอย่างนี้ก็เป็นหินนะครับ
ค่ะแล้วระยะการก่อสร้างเนี่ยคือนานหรือเปล่าคะ
ก็อยู่ในสัญญาครับ ก็ไม่นานหรอกครับ
ค่ะเดี๋ยวไปชมพาชมด้านในหน่อยเลยค่ะ
ก็ตามสัญญา อ่าครับผม
ไปค่ะแล้วหลังนี้สอบถามนะคะอยู่ยังคะเข้าอยู่หรือยังคะเนี่ย
ยังค่ะ
ยังเลยครับ
โอ้ยังเลยนะคะเนี่ยท่านผู้ชมค่ะวันนี้เราได้มีโอกาสเนาะก็ขอบคุณพี่ทั้งสองด้วยนะคะที่แบบใจดีพาชมบ้านแล้วก็ใจดีให้บูเอรีวิวบ้านมาได้นำเสนอผลงานช่างหมูด้วยนะคะเป็นผลงานที่แบบบางครั้งเนี่ยเขาแบบดูอยู่อย่างเดียวแต่เขายังไม่กล้าที่ตัดสินใจในการเลือกช่างเพราะทุกวันนี้ช่างโกงกันเยอะพี่มีวิธีการแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับในการเลือกช่างถ้าเราไม่แบบไม่ได้เลือกช่างหมูอะ
ครับผมครับ ครับผม อ่าใช่ครับ
ไปดูหน้างานจริง
ไปดูเออนะ
น่าจะปลอดภัยที่สุด
จริงๆผมว่าดูหลายๆเจ้าก่อนอันดับแรกแล้วก็ดูเจ้าที่คิดว่าเราถูกใจสักสามสี่เจ้าเราก็ลองหาที่ไปดูหน้างานเขาทีละเจ้า
ค่ะ
ครับว่าถูกใจแบบไหนแล้วก็ดูผลงานที่ผ่านมาของเขาครับผม
แล้วเรื่องราคามีผลไหมคะ
มีค่ะ
มีครับ ก็ดูให้มันเหมาะสมกับราคาแต่อย่างช่างหมูเงี้ยผมลองไปถามมาหลายเจ้าเขาเขาถูกกว่าเจ้าอื่นค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าผลงานเขาผมไปดูว่าผลงานเขาจะดีกว่าคนอื่น
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วผมก็เห็นผลงานเขาไล่หลังเออก็เลยน่าจะลองกับช่างหมูดู น่าจะโอเคกว่า
ค่ะ
ช่างอื่น
สำหรับภายในห้องโถงคือสวยมากเลยนะคะเป็นฝ้าเนี่ยคือสอง step ด้วยกัน
ครับผม
อันนี้แบบวิธีการเลือกดีกว่าค่ะฝ้าแล้วก็เลือกไฟอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ตัวเองเลือก
ฝ้าเหรอคะ
ค่ะ
อยากได้หรูแต่ไม่อยากได้สกปรกง่ายค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นหลุมกลัวอนาคตใช้ไปแล้ว
อืม ใช่ครับ
อยากใยแมงมุมมันเข้าไปเกาะอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่าผมกับแฟน
ก็เลยเอาแบบนี้
ค่อนข้างไม่มีเวลาครับขี้เกียจหน่อยๆครับ <laughs> ก็เลยก็เลย ไม่เอาฝ้าฝ้าซ่อนไฟดีกว่าก็เลยเอาเป็นหลุมสอง step มันก็ดูดีนะครับ
อ่า แล้วอย่างปลั๊กไฟหนูเห็นปกตินะช่างหมูจะทำเป็นสีขาวทำไมแบบหลังนี้เป็นสีดำอะคะ
อ่าครับ
อยากให้คุมโทน
อันนี้พี่เลือกเองหรือเป็นยังไงคะ
อ่าครับให้มันเหมือนสีมันตัดตัดหน่อยครับ
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะอย่างตรงนี้เป็นบริเวณของโซนอะไรคะเนี่ย
อันนี้จะเป็นห้องนั่งเล่นครับ
ห้องนั่งเล่น
ห้องนั่งเล่นต่อไปพาหนูรับชมห้องไหนต่อคะ
ครับผม เออห้องไหนดีเต็ง ห้องครัวก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะทางด้านไหนคะ
อันนี้ครับผม
ไปเลยค่ะสำหรับห้องครัวหนูถามหน่อยทำไมไม่มีแบบประตูกั้นนะคะเวลาเวลาทำอาหารแบบไม่กลัวกลิ่นฟุ้งเหรอคะ
เออตอนแรกถ้ามีประตูผมคิดว่ามันจะดู แคบเกินไปอยากให้มันเดินโปร่งอะครับถ้าเกิดมีประตูมันก็บางทีวางอะไรอีกนิดหน่อยมันก็ดูห้องเต็มแล้วครับถ้าดูอย่างนี้มันก็เหมือนคล้ายๆห้องเดียวกันโล่งๆส่วนเรื่องกลิ่น
ค่ะ อืม อ๋อ
ก็มีฮูดแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ครับ
ฮูดนี่รวมในราคาของช่างหมูไหมคะหรือว่ายังค่ะ
ไม่รวมไม่รวมครับ
<laughs> มาค่ะสำหรับนะคะบริเวณของโซนครัวนะคะเคาน์เตอร์จะเป็นทรง L ด้วยมีปูกระเบื้องสูงสุดด้วยหนูสอบถามหน่อยค่ะไอเดียในการออกแบบห้องครัวค่ะใครคนออกไอเดียคะ
ครับผม ห้องห้องครัวนี้เลยครับ
ค่ะ พอดีไปดูแบบในพวก Google แล้วชอบค่ะก็เลยเอามาดัดแปลงกับห้องครัวตัวเองค่ะ
ค่ะ แล้วเรื่องพวกโทนกระเบื้องล่ะคะ
อ่า
ก็ไปเลือกด้วยกันค่ะ
ครับก็จะก็จะพยายามคุมโทนข้างล่างให้มันอยู่ในแนวเดียวกันอย่างเช่นห้องน้ำนี้ก็พยายามให้มันสีล้อๆกันนะครับ
ค่ะ
จะไม่ให้หลุดสีครับ
แล้วหนูถามหน่อยทำไมกระเบื้องนะระหว่างห้องนั่งเล่นเนี่ยกับห้องครัวจะไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนครับเพราะว่าห้องครัวผมอยากให้มันแบบ
ค่ะ
ยังไงอะเขาเรียกอะไรเดินแล้วมันสบายเท้าดูมินิมอลหน่อยๆอย่างเงี้ยครับก็เลยเลือกเป็นลายไม้แต่ว่าไม่ให้สีมันหลุดจากกระเบื้องเท่าไหร่ครับ
ใช่
อันนี้เป็นกระเบื้องใช่ไหมคะใช่ค่ะ
อ่าเป็นกระเบื้องครับผม
ค่ะโซนต่อไปค่ะทางด้านนี้นะหนูสอบถามหน่อยหลังจากที่เราแบบห้องครัวมาแล้วตรงนี้เป็นบริเวณของอะไรอะคะ
อันนี้ ตอนแรกว่าจะเป็นห้องทานข้าวแต่ตอนแรกคือในแบบมันมีประตูครับตรงนี้มันเป็นห้องทานข้าวนี้ผมไม่เอาประตูผมเลยกะว่าจะไปทานข้าวข้างในตรงนี้ก็เป็น อาจจะวางของอะไรแถวแถวนี้อาจจะไม่ค่อยทำอะไรครับปล่อยโล่งๆครับ
ค่ะแล้วตรงนี้ค่ะเป็นห้องน้ำพาชมห้องน้ำหน่อยค่ะทั้งสองท่านเลยค่ะ
ครับ
เขา
ต้องเข้าไปเลยไหมครับ
ได้เลยค่ะพาชมมาเลยค่ะพี่
อ่าครับผม
เข้าเลยค่ะ หนูจะได้ทราบไอเดียด้วยค่ะเผื่อแบบใครเขาดูเป็นแบบและไอเดียในการออกแบบของกระเบื้อง
ครับ
เพราะหลังนี้สวยนะเนี่ยค่ะมีมิติมากๆเลยค่ะ สำหรับห้องน้ำค่ะ
ครับเต็ง
พอด
เออี
ไปเลือกกระเบื้องแล้วชอบ กระเบื้องค่ะก็เลยพยายามเอากระเบื้องอันนี้กับอันนี้มาแมทกันแล้วมันก็ได้มาเป็นแบบนี้ค่ะ
ครับจริงๆจุดเริ่มต้นของกระเบื้อง น่าจะต้องห้องน้ำก่อนตอนแรกพยายามเลือกสีห้องน้ำให้ชอบก่อน
ใช่
เลือกลายกระเบื้องให้ชอบเสร็จแล้วก็จะไปดูถัดไปถัดไปถัดไปจนไปถึงห้องครัวจริงห้องครัวเนี่ยเลือกกระเบื้องสุดท้ายนะผมนะ
ใช่
ใช้ห้องครัวสุดท้ายเลยครับ
นี่ท่านผู้ชมถ้าได้ดูคลิปนี้หนูบอกว่าคุ้มมากๆเพราะอะไรพี่เขาบอกว่าวิธีการเลือกกระเบื้องที่ดีให้ให้แมทกันที่สุดก็คือไล่มาจากข้างหน้าเลยนะคะค่อยๆไล่มา
อ่ะจริงๆ
แล้วก็มาถึง
จริงๆ แฟนผมเขาจะเน้นห้องน้ำก่อน
ค่ะ
อ๋อ
ห้องน้ำอยากได้สวยๆทีนี้พอเลือกห้องน้ำปุ๊บมันจะได้สีที่ถูกใจแล้วแล้วเราก็เริ่มไปดูจุดอื่นที่มันอยากจะได้สีที่ถูกใจมากแต่น้อยกว่าห้องน้ำก็หมายถึงว่าไล่ไป อย่างเช่นห้องน้ำเสร็จปุ๊บไปดูห้องครัวห้องครัวเสร็จปุ๊บดูพื้นดูพื้นเสร็จดูหน้าบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ดูภาพรวมสีบ้านที่เราจะเอาด้วยครับ
อื มค่ะเนี่ยท่านผู้ชมที่ทำไมถึงราคาอัพขึ้นจากสอง สองล้านเจ็ดก็คืออย่างกระเบื้องเนี่ยก็คือแพงแล้วแหละไซส์ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะเพราะปกติช่างก็จะให้มันไซส์น้อยๆไซส์เล็กใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ อ่าใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็เพิ่มกระเบื้องไป
อ๋อ
หลายอยู่เหมือนกันครับ
ค่ะต่อไปค่ะพาหนูไปชมห้องในต่อค่ะด้านล่างมีห้องอะไรอีกคะ
ห้อง
ห้องห้องนอนครับอันนี้ห้องนอนลูกคนโตครับ
นอน
ได้เลยค่ะ โหพี่สูงมากเลยนะคะเนี่ยเกือบถึงประตู <laughs> อ่ะเข้ามาท่านผู้ชมคือห้องเย็นมากเพราะพี่ก็เปิดแอร์มาแล้วนะคะสำหรับห้องนี้อ่าอธิบายหน่อยค่ะว่าทำไมถึงแบบห้องลูกถึงอยู่ทางด้านล่างค่ะ
เออพอดีมีลูกสองคนใช่ไหมครับแล้วนี้
ค่ะ
ก็อยากให้คนหนึ่งอะอยู่ข้างล่างคอยดูข้างล่างบ้างอะครับก็คืออยากให้ดูแลบ้านข้างล่างบ้างผมดูข้างบนกับอยู่กับคนเล็ก
ค่ะ
ก็เลยทำห้องนี้ไว้ห้องหนึ่งเผื่ออีกหน่อย ผมแก่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ยังจะได้อยู่ข้างล่างด้วยครับห้องหนึ่งก็เลยเอาห้องนี้ไว้ห้องหนึ่งครับ
ทำไว้เพื่ออนาคตด้วยเนาะ
อ่ามองถึงอนาคตด้วยครับ
นะคะยามยามเกษียณ <laughs> นี่นะคะก็เป็นหน้าต่างในช่างหมูให้เป็นงานสั่งตัดทั้งหมดเลยไหมคะ
<laughs> ครับผม อ่ามาถึงกระจกใช่ไหมครับอ่าใช่ครับสั่งตัดทั้งหมดเลยครับ
ใช่ค่ะหน้าต่าง เรื่องเรื่องโทนสีชอบมากเลยเรื่องการไล่โทนตั้งแต่ด้านนอกมาด้านในใช้สีของยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
สีของ ที โอ เอ ครับ
แล้วพี่ก็เลือกเอง
อ่าใช่ครับเลือกเองเลือกเองครับเลือกเองหมดเลยครับข้างหลังครับสีครับผม
ได้ค่ะเดี๋ยวพาชมด้านบนได้ไหมคะตอนนี้เราชมห้องด้านล่างจบแล้วนะท่านผู้ชมค่ะเราพาชมด้านบนกันดีกว่า
อ่าได้เลยครับ ครับ
บางครั้งเนี่ยนักรีวิวพูดเองก็หาจะอวยช่างนะคะช่างพูดเองก็จะหาอวยตัวเองอีกวันนี้นะคะได้แบบแขกที่รับเชิญก็คือเจ้าของบ้านนี่แหละอวยช่างเต็มที่เลยนะคะ
ครับ ครับผม อ่ะ ครับผมขึ้นเลยครับ
พาชมด้านบนหน่อยค่ะ
โอเคครับผม
หนูขอสอบถามเรื่องรายละเอียด detail ของบันไดด้วยค่ะ
อ่าครับทีนี้ข้างบนเนี่ยผมอยากจะให้เป็นอารมณ์ มินิมอลไม้ๆหน่อยผมก็เลยจะพยายามไล่จากไอ้บันไดขึ้นไป
ค่ะ
ก็คือบันไดตอนแรกก็จะปูกระเบื้องทีแรกแต่ทีนี้ว่าถ้าเกิดปูกระเบื้องแล้วเดินขึ้นไปอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยล้อกับข้างบนเท่าไหร่ผมก็เลยเอาบันไดให้มันเป็นลายไม้ไปเลยตั้งแต่แรก
ค่ะ
ก็เลย ไปหากระเบื้องที่เป็น
ลายไม้
ที่เป็นลายไม้แต่ทีนี้ว่ามันก็ไม่ค่อยมีผมก็เลยไปดูอยู่ร้านหนึ่งแถวไหนนะตัวเองนะ
ค่ะ
บางบัวทอง
บางบัวทองเออเขาเขาจะเป็นกระเบื้องแบบแผ่นใหญ่แล้วก็เหมือนไม้คือมีความหนาผมก็เลยเลือกตัวนี้มาใช้เป็นกระเบื้องบันไดครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดงานเนี่ยคือแบบเขาเรียกว่าเข้ากันเลยนะคะ smooth เลย
อ่าครับผมครับผม
ใช่ไหมคะเดี๋ยวเชิญด้านบนเลยค่ะสำหรับพวกแบบอ่าราวกันตกเนี่ยมีการอัปเกรดอะไรเพิ่มไหมคะ
อ่าอันนี้ไม่ได้อัพครับไม่ได้อัพครับ
เรากันตกไม่ได้
อ๋ออันนี้เป็นเหล็กตามที่แบบเขาเรียกว่าตามแบบ บี โอ คิวเลย
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
อันนี้ตาม บี โอ คิวเลยครับ
แล้วส่วนโคมไฟแล้วก็หน้าต่างตามแบบไหมคะเนี่ย
อันนี้เลือกเอาเอง
เอ่อ โคมไฟโคมไฟเปลี่ยนครับ แต่หน้าต่างตามแบบเลยครับในแบบให้อย่างนี้เลยครับ
ค่ะ พอมาชมนะท่านผู้ชมคือแบบเราเห็นเจ้าของบ้านมีความยิ้มแย้มแจ่มใสนะคือ happy กับผลงานช่าง
ครับผม
happy กับบ้านตัวเองขนาดไหนคะพี่ที่เราเห็นแล้วแบบเสร็จแล้วเรารู้สึกแบบยังไงบ้าง
ครับ พอใจครับพอใจครับก็ถือว่า เป็นอย่างที่คิดไว้ ครับผมแต่เรื่องเล็กน้อยมันก็มีบ้างครับเพราะว่างานก่อสร้างมันไม่ใช่งานสั่งตัดนะครับมันเป็นงานเรื่องงานฝีมือแต่เรา อยากให้แก้ตรงไหนเขาก็แก้ให้ครับ
อ๋อค่ะสำหรับด้านบนเนี่ยมีประกอบไปด้วยกี่ห้องแล้วมีอะไรบ้างคะ
เออจะเป็นสองห้องนอนครับแล้วก็ตอนแรกตรงตรงนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งแต่ว่าไม่มีใครอยู่ผมก็เลยติดกระจกทำเป็นห้องพระไปครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่พาชมห้องไหนก่อนก่อนดีคะ
เอาห้องห้องนี้ก่อนก็ได้ครับ
ได้เลยค่ะ อ๋อตามจริงตรงนี้เป็นห้องนอนเหมือนกัน
อ่าใช่ครับ
แต่ห้องพระใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ก็เลย ครับผม <laughs> ก็เลยทำเป็นห้องพระไปก่อนครับก็เลยเป็นเปลี่ยนประตูเป็นเป็นกระจก
ค่ะ
ก็คือกะให้เห็นพระตลอดดูเป็นสิริมงคล
ค่ะนี่ท่านผู้ชมหลังจากที่เราขึ้นไปแล้วนะสีกระเบื้องจะเป็นอีกแบบอีกอีกโลกหนึ่งเลยก็จะเป็นแบบสไตล์แบบมินิมอลจริงๆเลยใช่ไหมคะ
อ่าครับผมใช่ครับ
อ่าเลือกกระเบื้องนี้ใครใครเป็นคนเลือกคะ
ช่วยกันครับ
ค่ะ
แต่ค่อนข้างจะดูหลายที่เหมือนกันกว่าจะได้ถูกใจ
อ๋อ
ครับผม
ค่ะเราช่างแบบมีแบบหงุดหงิดบ้างไหมแบบโหทำไมกระเบื้องเยอะจังเลยพี่
ไม่เลยครับ
ไม่มีเลยไม่
ไม่เคยไม่มีไม่มีเลยครับ
แล้วเรื่องการเบิกงวดงานเขาเบิกแบ่งเป็นกี่งวดคะ
ว่านะผม
อันนี้ทั้งหมดแปดงวดค่ะ
แปดงวด
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วห้องน้ำด้านบนคะออกแบบสไตล์อะไรคะเดี๋ยวพาชมเลยค่ะ
ห้องน้ำด้านบนก็ คล้ายๆข้างล่างอะครับแต่พยายามเลือกสีกระเบื้องให้มันอ่อนลงหน่อยครับ
ใช่พอดีชอบกระเบื้องลายนี้ค่ะก็เลยพยายามหา
ก็จะให้
อะไรที่มันเข้ากับกระเบื้องค่ะ
ก็จะจะให้ห้องน้ำมันคล้ายๆกันแต่ว่าออกไปทางคนละสีต้องพูดถึงคนละโทนครับ
โอ้โหแต่ไม่ว่าจะเป็นโทนตั้งแต่แบบอันนี้เหมือนซีรีส์จีนนะ <laughs> มีมิติมากๆเลยนะคะแล้วพอมาดูกับ rain shower rain shower นี่คือได้มาจากที่ไหนกันเนี่ยทำไมเป็นสีไม่เหมือนใครเขาเลยอะเนี่ย
อ่าครับ ที่ไหนนะบุญถาวร
ไทย บุญถาวร
โอ
บุญถาวรครับ
้
ค่อนข้าง
อันนี้ก็คืออัปเกรดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อัพครับตัวนี้
คะ
อัพเยอะอยู่
อัพ <laughs> ความชอบนะคะเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะไปค่ะต่อไปเราไปชมห้องไหนต่อคะ
เอาเป็นห้องนี้ก็ได้ครับ
ห้องนอนไหนนะ
ห้องนอนอันนี้ห้องนอนคนเล็กครับ
ห้องนอนเดียว
มาค่ะ
ครับห้องนอนห้องเล็กก็จะตรงกับข้างล่างครับขนาดเท่ากันแต่ว่าก็แค่เปลี่ยน สีกระเบื้องครับแล้วก็หน้าต่างตรงนี้เขาให้เป็นตัวโชว์เป็นสามบานอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ โหหน้าต่างคืออลังการเลยนะคะเนี่ยหน้าต่างเยอะอย่างนี้พี่ไม่กลัวแบบปัญหาเรื่องผ้าม่านเหรอคะ
ครับ ก็ก็ก็คิดอยู่เหมือนกันเขาจะว่าบ้านยังไงดี
อ่าเพราะว่ามีความแบบถี่มากเลยเนาะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
แล้วบางครั้งอะนอนเราก็ต้องการแบบความสงบสงบ
ทีนี้อาจจะเอาเป็นม่านม้วนนะครับแบบเซเว่นนะครับเอาแบบที่ว่า เรามองข้างนอกเห็นแต่ว่าข้างนอกมองมาข้างในไม่เห็น
ค่ะ
แล้วเวลาเก็บก็หมุนหมุนหมุนดึงดึงเอามันจะม้วนเก็บข้างบนอย่างนั้นนะครับ
อ๋อแล้วเรื่องเตียงหนูสอบถามเลยได้ไหมคะว่าเตียงนี้แบบใครเป็นคนเลือกไอเดียยังไงบ้างคะเตียงนี้
ครับ
เตียงพอดีดูแล้วดูเขาลดราคาอยู่ค่ะก็เลยไปดูงานจริงก็โอเคก็เลยเอามา
ครับ ก็โอเคอยู่ครับ
อย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ราคา ราคาน่ารัก
ห้าพัน
ห้าพันครับ
โอ้ห้าพันบาท
ครับ
ค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมใครเห็นแล้วดูนะบางครั้งหนูถามให้ทั้งหมดแหละเพราะรีวิวจะพี่เจ้าของบ้านแล้วเดี๋ยวถามน้องเอ๋ทำไมไม่ถามเตียงบ้างพี่อยากจะซื้อใช่ไหมคะอันนี้ไปหาซื้อเซลล์เอาที่ไหนคะเนี่ย
ครับ ครับผมครับ
ดูใน Facebook เลยค่ะ
ก็มีเขาลดราคาแล้วก็ไปสั่ง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
มานะ
ใช่ค่ะ
ลองไปดู
คะต่อไปค่ะห้องต่อไปกันดีกว่า
เอาเป็นห้องนอนใหญ่ก็ได้ครับห้องนอนผม ครับ
มาค่ะโอ้ห้องนอนใหญ่ อันนี้ก็เตียงหรูมากๆเลย อันนี้ห้องนอนพี่เหรอคะเนี่ยค่ะอ๋อค่ะสำหรับห้องนอนรายละเอียดห้องนอนหน่อยค่ะ
<laughs> อ่าใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะ
อะไรนะครับผม
รายละเอียดของในห้องนอนค่ะ
ห้องนอนก็ จริงๆก็ตอนแรกก็อยากจะได้ใหญ่ๆทีนี้พื้นที่มันจำกัดมันก็เลย ได้แค่นี้แต่ว่ามันก็ยังได้โปร่งเพราะว่ามีระเบียงข้างหน้าอยู่อะครับ
ค่ะ
ก็เลยยังเปิดรับลมอะไรได้บ้างออกไปนั่งเล่นได้บ้างมันก็พอดีครับถ้าพอดีใช้จริงๆก็พอดีอะครับเพราะว่าข้างนอกมันก็ยังมีพื้นที่อยู่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมก็พาชมทั้งหลังแล้วนะ อาจจะมีเหงื่อออกนิดนึงเพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว
ครับ <laughs> ร้อนแล้วช่วงนี้
<laughs> อ่ะหนูขอฝากหน่อยค่ะ หลังจากจบเนี่ยคลิปนี้แล้วอ่ะพี่มีอะไรจะฝากถึง เอฟ ซี ที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้ไหมคะ ทั้งสองท่านเลยค่ะ
ตัวเองก่อน
แต่
ก็ถ้าเกิดใคร สนใจช่างหมูนะครับที่อยากจะสร้างก็ลองมาดูผลงานเขาก่อนก็ได้ครับถ้าเกิดถูกใจผมว่าช่างหมูก็น่าจะเป็น หนึ่งในช่างบริเวณภาคกลางที่ค่อนข้างมีคุณภาพอ่าใช่ครับผลงานดีแล้วก็ ผิดพลาดยังไงเขาก็จะแก้ไขให้โดยที่ไม่แบบว่า เขายังไงอิดออดยังไงอะครับประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ แล้วพี่ล่ะคะ
เหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกัน
ค่ะ
พูดหน่อย
อ่าโอเคค่ะ วันนี้เราก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับข้อมูลมากสวยๆขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณทั้งสองท่านนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่างนะคะ ที่สร้างบ้านสวยๆหลังนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ช่างหมูครับช่างหมูครับผม
ช่างหมูคะสอบถามหน่อยด้านหลังนะคะ เป็นบ้านสไตล์อะไรคะ
อันนี้ก็เป็นปั้นหยาเลยครับตัวนี้เป็นปั้นหยาเลย
หลังคาล่ะคะ
อันนี้เป็นหลังคาแผ่นเรียบครับ เอส ซี จี ครับตัวนี้ครับ
หนูสอบถามหน่อยค่ะ พื้นที่ใช้สอยโดยรวมทั้งหมดค่ะ กี่ตารางเมตรคะ
หนึ่งร้อยหกสิบเก้าตารางครับ
แล้วด้านในมีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
อ่าสามห้องนอนสองห้องน้ำครับถ้าถ้านับจริงๆก็สี่โดยประมาณครับ
ค่ะ สวยๆแบบนี้งบจบอยู่ที่เท่าไหร่คะ
เอ่อหลังนี้ลบงบจบอยู่ทุกอย่างแบบนี้เลยนะครับ สองจุดเก้าเก้า ล้านครับโดยประมาณ
ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจโทรหาช่างหมูได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้าครับผม
ค่ะ หนูสอบถามหน่อยค่ะ อย่างหน้างานตรงนี้มีปัญหาในการแบบการทำงานมากน้อยแค่ไหนคะ
อ่าจริงๆก็ปัญหาที่เราเจอก็คือหนึ่งหนึ่งหนึ่งคืออ่าสถานที่แคบนะครับแล้วก็การเรื่องการเข้าออก อ่าที่พักครับอยู่ไกลนิดนึงอะไรประมาณนั้นครับก็ในกรุงเทพครับเป็นแบบนี้เลยประมาณในเมือง
ค่ะแล้วอย่างเข็มที่ใช้อะค่ะ หลังนี้มีการเจาะหรือตอกเข็มยังไงบ้างคะ
หลังนี้มีเพื่อนบ้านนะครับมีมีเพื่อนบ้านมีบ้านเก่าข้างเคียงใช้เป็นเข็มเจาะครับความลึกโดยประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมตรโดยประมาณครับ
ค่ะแล้วอย่างการรับประกันงานค่ะ
โครงสร้างถ้าต่อเข็มตามหลักวิศวกรรมแบบนี้นะครับเป็นเข็มเจาะแบบนี้รับประกันได้สิบปีนะครับโครงสร้างรับประกันได้สิบปีถ้าทำปัดแตกร้าวดูแลได้สองปีหมดเลย
ค่ะ
ครับ
มีสโลแกนอะไรแบบว่าคนดูคลิปเขาถึงต้องเลือกเราในการสร้างบ้านคะ
ก็จริงๆก็สร้างบ้านจากความสุขครับสร้างบ้านจากใจที่เป็นบริการเนาะงานบริการโดยตรงแล้วก็สร้างบ้านจากรักเอ่อความรักครับรักด้วยอาชีพนะโดยประมาณครับ
โอ้โหคำคมดีมากๆเลยนะคะ
ประมาณนั้น
วันนี้ต้องขอขอบคุณ
<laughs>
ข้อมูลด้วยนะคะ ช่างหมูค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่พามาชมบ้านสวยๆแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ